เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ใกล้มื้อเลขออกแล้วนะคะเนาะมื้ออื่นนี่เลขออกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะ เกศกสิมาสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะให้ FC นะคะเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่เกศได้เอามาลงให้เนาะค่ะ มื้อวานนี้นะคะ ผู้ใดแน่เนาะค่ะได้ขอพรจากพระจันทร์บอเนาะค่ะ ขอพรจากพระจันทร์นะคะเนาะมื้อวานนี้นะคะเนาะ เพราะว่าเกศก็ได้ จุดธูปขอพรนะคะ จากพระจันทร์นะคะ กาหลายสำนักนะคะ20กว่านะคะ20กว่าสำนักนะคะ ที่เกดได้เอามาลงให้นะคะเนาะเป็นจังไดแน่นะคะพากันฝันดีบอนะคะ แล้วก็ได้ขอพรจากพระจันทร์แล้วนะคะฝันดีบ่น้อนะคะ เกดบ่ฝันหยังเลยนะคะบ่ฝันเลยนะคะ นอนดีคักนะคะ เพราะว่า ได้ขอพรจากพระจันทร์แล้วนะคะเพิ่นก็สิให้โชคให้ ถูกเลขถูกเบอร์อยู่เนาะค่ะเนาะนะคะ มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาสรุปกันเลยนะคะเนาะเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับ FC ท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ขอ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆนะคะ จากทางช่องนะคะเนาะค่ะ หมองใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ เดี๋ยวเกดสิซอหามาลงให้กันแล้วกันนะคะมื้อนี้ก็แดดก็คือเก่านะคะ แดดร้อนคักนะคะคุณผู้ชมนะคะ ไผดำหน้าเสร็จไปเนาะนะคะทางเกดเสร็จแล้วเด้อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไผดำหน้ายังบ่เสร็จโอ้ย แดดคักปานนี้นะคะ จะเป็นลมนะคะ เป็นลมคักๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ สรุปกันเลยนะคะ ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกเกดน้ำแน่นะคะ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเนาะมื้ออื่นเลขออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเกดสิมา สรุปโค้งสุดท้ายทุกคลิปทุกขั้นตอนนะคะ ที่เกดได้เอาลงให้นะคะคันสำหรับท่านใดนะคะ ที่บ่ได้เห็นทุกคลิปนะคะ เบิ่งคลิปนี้คลิปเดียวก็ได้นะคะ จบคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปแรกนะคะ เป็นคลิปของพ่อแคร์นะคะ ล่างหลักหน่วยนะคะ คุณพ่อขายมา9กับ8นะคะ ท้าย9ท้าย8นะคะ มี19 39 49 59 69 79 89 08 18 58 68 78 98นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายของพ่อแค่นะคะ ให้08 78 49นะคะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ ต่อมา แป๊บนึงค่ะ ต่อมาก็เป็นของ อาจารย์ลาว่านะคะ อาจารย์ลาว่านะคะคันบ่มีภายใน4ตัวนี้นะคะห้ามซื้อนะคะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นได้บอกไว้นะคะ เลขมานะคะ มี8มี1มี2มี3จับคู่นะคะ จับคู่มี 08 23 86 21 นะคะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นเลขสายวิ่งสายหลุดนะคะงวดก่อนกับเขาเนาะค่ะ บนให้8นะคะ มี 80 กับ 81 ล่างให้ 9 มี 90 กับ 91 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเนาะ เก็บสิไปแบบยางไว้เลยเนาะค่ะ แล้วก็เลขปู้เฒ่านะคะ เลขปู้เฒ่าวาลิตนะคะ ให้ 130 463 ล่าง 18 85 30 09 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ กระต่อมานะคะ เลขเจาะลึกเลขลับนะคะ ให้ 978 478 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ กระต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะของเซียนประโคนชัยนะคะ บนล่างนะคะ วิ่ง 078 เลขวิ่งนะคะ ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะ ของเซียนประโคนชัยนะคะ จับคู่ 08 03 06 70 130 นะคะ เน้นที่0นะคะ งวดนี้นะคะ ของเซียนประโคนชัยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของปูหาหนึ่งนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะกับเขานะคะงวดนี้นะคะเขาก็ตามต่อกันแล้วกันนะคะ มี 567 798 นะคะ เลข3ตัวนะคะ บนล่าง 6798 8756 นะคะค่ะ ตัวเด่นของ ปูกะ98 กับ 87 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขลับนะคะ เลขลับชุดเต็มนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะกับ92992นะคะเนาะ งวดนี้นะคะก็ตามต่อนะคะ มี 71 72 73 76 78 80 81 82 83 85 87 30 35 21 นะคะ ที่ขีดไปนะคะ เป็นตัวเด่นนะคะนี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเนาะ ต่อมานะคะ เป็น แนวทางนะคะของพี่สุเมฆนะคะ เลขวิ่งนะคะ มี 9 กับ 8 นะคะนี่นะคะ จับคู่ 90 96 97 80 86 87 แล้วก็เลข 3 ตัวมี 097 087 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เลขของพ่อพันธุ์นะคะ เลขวิ่งนะคะ งวดก่อนนะคะ เข้าบนเข้าล่าง งวดนี้นะคะเขาก็ตามต่อค่ะ บนให้ 8 ล่างให้ 5 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ไปจับคู่ได้ตัวใดชอบตัวใดนะคะ 8นี่สิจับเป็นตัวใดอ่ะ คันแม่น7เกตก็จับ78นะคะคันล่างก็05นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ มักส่วนตัวเด้อค่ะ เกตก็บอกไปซื่อๆแล้วค่ะ ค่ะต่อมานะคะ แนวทางนะคะ ที่เกดได้ลงให้นะคะ เป็นแนวทางความฝันของเกดเองนะคะ ที่แปลความฝันมาหลายๆนะคะ ที่เกดได้ฝันมานะคะ เนี่ยค่ะ ฝันต่องวดนะคะ ได้756 794นะคะ แล้วก็ซื้อไว้9478นะคะ บ้านเลขที่นะคะ ที่ฝันนะคะ ฝันว่าเห็นปลาตายนะคะปลาตายเต็มทงไฮทงหน้าเต็มหน้าบ้านเลยนะคะ บ้านเลขที่ของเกดนะคะ184นะคะ ผู้เฒ่าตีให้นะคะ8008นะคะ แต่ว่าเกดก็บ่มักแล้วนะคะเนาะ มาฝันอีกนะคะว่า ราคาของนะคะ ที่เพิ่นมาขายให้นะคะ 0.50 สตางค์นะคะ แล้วก็รางวัลที่1นะคะ ที่เกดได้ฝันเกี่ยวกับเจแดงนะคะ นี่นะคะรางวัลที่1นะคะ ที่ว่าออกมาแล้วนะคะ มีเจแดงนะคะ กับเจดนะคะ ที่ถูกนะคะ2คนนะคะ767 787นะคะ เอาไว้เป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะสิรุดสิ เข่านะคะก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าแนวทางความฝันนะคะ ต่อมานะคะเป็นแนวทางนะคะ ของคุณพ่อสารคามปทุมนะคะ เลขตั้งหลักนะคะ ของคุณพ่อนะคะบนล่างนะคะ7890 1234นะคะ จับคู่มี81 83 86 87 85 90 93 97 95 เลข3ตัวมี685 787 597นะคะ แล้วก็5กับ6นี่บ่มานำกันนะคะ บนนะคะ ล่างนี่0กับ1นี่สิบ่มานำกันนะคะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของคุณพ่อกับเขาบนเขาล่างกันเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขด่วนเลขล่างนะคะ ตั้งหลักมี1 2 7 8 0 เด่นที่8นะคะ เลขวิ่ง8นะคะ เพราะว่าปูบอกว่าให้ฟาดไปเลยนะคะ บนล่างนะคะ ไผมีทุนหลายนะคะ จับคู่มี87 81 82 80นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ชุด บนนะคะ ชุด เต็มนะคะ ชุดเต็มของปูหา78นะคะ ที่ปูได้ส่งแนวทางให้นะคะ มี02 08 27 29 67 68 62 69นะคะ วิ่งบน6กับ8นะคะหลักร้อยนะคะ0นะคะนี่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะเนาะ ค่ะกต่อมานะคะที่ แนวทางนะคะของคุณพ่อนะคะ ที่ได้ท้าลูกสาวนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เข่าตรงๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลับนะคะ 07นะคะงวดนี้เขาก็ตามต่อนะคะ คุณพ่อก็ให้มานะคะ08 78 98 03 ตัวกันนะคะ8มาแน่นะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ แล้วก็มาจากชุมแพนะคะ ที่ให้แนวทางมานะคะ งวดแรกนะคะ ที่ได้มานะคะ ล่างตัวเดียววิ่ง 8 นะคะ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ไผมักไผชอบตัวใดนะคะ ก็เอามาจับใส่กันได้เลยนะคะเนาะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของปู่ 51 นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ปู่ก็ย้ำให้นะคะเนาะ ย้ำให้ 567 กับ 67 นะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นของคุณพ่อนะคะ นอนนานะคะ คุณพ่อให้มานะคะ 1316 นะคะ 1316 5356 9396 นะคะ เมื่อคืนนี้เลขลาวออกนะคะ นี่ 16 นะคะ เลขของคุณพ่อนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของคุณแม่ขวัญนะคะ ให้มานะคะ งวดก่อนนะคะ กับเข้านะคะ 29 นะคะ งวดนี้นะคะ ให้ 130 574 ล่าง 96 กับ 52 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นของคุณพี่คนดวงเฮงนะคะ งวดก่อนนะคะ ถูกตัวเซ่นะคะ 007 นะคะ แต่ว่าซื้อหนักนะคะ 27 นะคะ นี่แหละค่ะ แนวทางนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็มีโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายของปู่ 578 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวลง ชุด 3 ตัวนะคะ 068 008 568 508 เลขสรุปล่างนะคะ ได้ 8030 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเนาะ กะต่อมานะคะ เป็นเลขของคุณพ่อนะคะ ที่ท่าลูกสาวนะคะ ให้มานะคะ 08 กับ 78 นะคะ หนักที่ 78 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเลขของปู่เฒ่านะคะ วาลิตนะคะ ฟันล่างตัวเดียวนะคะ 3003 นะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของเซียนประโคนชัยนะคะ ให้เน้นนะคะ 1850 รอง 17 เลขจุดธูป 097 นะคะ แล้วก็เลข 3 ตัว 050 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นเลขแนวทางนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ของปู่บุรีรัมย์นะคะ ให้เน้นนะคะ 817 803 827 374 นะคะ เป็นตัวรองนะคะ 817 นะคะ กับ 803 นี่เป็นตัวเน้นนะคะ เน้นนะคะ 18 นะเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
ถูกใจกันบ่นะคะ คันถูกอกถูกใจนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอให้ FC ของเกดนะคะ เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าเกดก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ